ถั่วทอดกลอยสูตรต้นตำรับเจ้าดังประจำจังหวัดที่หลายคนต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปหากได้มีโอกาสแวะมาที่สุโขทัยซึ่งถั่วทอดกลอยเจ้านี้โด่งดังในเรื่องของแผ่นแป้งที่มีความบางกรอบได้ปริมาณถั่วลิสงและกลอยแบบเหมาะสม อีกทั้งยังมีรสชาติเค็มหวานกลมกล่อมนอกจากนี้ยังไม่อมน้ำมันหรือเหม็นหืนอีกด้วยที่สำคัญยังมีราคาไม่แพง แม้ว่าจะเป็นแบบจัดส่งต่างจังหวัดแต่ก็ยังอร่อยสดใหม่ไม่แพ้กับไปซื้อรับประทานที่หน้าร้านกันเลย ขนมผิงเนื้อกรอบนุ่มละลายในปากรสชาติหวานมันจากกะทิอร่อยแบบสูตรต้นตำรับนอกจากนี้หลายคนยังชื่นชอบที่ขนมผิงยี่ห้อนี้มีกลิ่นหอมจากการอบควันเทียน อีกทั้งยังมีปริมาณที่มากในราคาที่ประหยัดที่สำคัญยังเป็นขนมผิงที่ทำสดใหม่ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนหรือกลิ่นเหม็นอับ อีกทั้งยังไม่ร่วนเกินไปการันตีด้วยรางวัลห้าดาวจากโอท็อปหลายคนถูกใจที่รสชาติของขนมผิงไม่หวานจนเกินไปทำให้กินคู่กับชาหรือกาแฟก็เข้ากัน ขนมทองม้วนสูตรดั้งเดิมที่เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนเนื่องจากมีขนาดกำลังพอดีคำ อีกทั้งยังมีรสชาติหวานเค็มและมันที่กลมกล่อมลงตัวพร้อมทั้งยังมีกลิ่นหอมของกะทิอย่างเข้มข้น นอกจากนี้ยังถูกใจที่ทองม้วนกะทิของร้านนี้มีความสดใหม่อยู่เสมอจึงทำให้คงเนื้อสัมผัสที่กรอบอร่อยเอาไว้ได้อีกทั้งตัวแป้งยังมีความพอดีไม่บางหรือแข็งเกินไปที่สำคัญยังให้ปริมาณที่เยอะจุใจถึงหนึ่งกิโลกรัม เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับราคา ก๋วยเตี๋ยวพวงที่มาในปริมาณกำลังพอดีสำหรับหนึ่งคนรับประทานในหนึ่งซองประกอบไปด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวที่หลายคนชื่นชอบกันมากๆเพราะมีความเหนียวนุ่ม อีกทั้งยังมีเครื่องปรุงรสที่เพิ่มความอร่อยและกลมกล่อมให้กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้นำไปปรุงให้สุกด้วยการเพิ่มเติมเนื้อสัตว์หรือผักตามใจชอบซึ่งง่ายและรวดเร็วมากๆหลายคนยังถูกใจที่บรรจุภัณฑ์ดูสะอาดตัวเครื่องปรุงรสและกุ้งแห้งที่ให้มาก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนอีกด้วย กล้วยเบรกแตกหรือกล้วยฉาบที่มีการผสมทั้งกล้วยที่สุกและห่ามเพื่อให้ได้รสชาติของกล้วยที่มีทั้งรสหวานและรสเปรี้ยวปะปนกันไปหลายคนถูกใจรสชาติที่อร่อยลงตัวไม่มีรสฝาด อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมของกล้วยไม่มีความเหม็นหืนรับประทานได้อย่างเพลินๆนอกจากนี้ยังมีเนื้อสัมผัสที่กรอบแต่ก็เคี้ยวได้ง่ายไม่แข็งกระด้างกล้วยเบรกแตกยี่ห้อนี้ยังมีปริมาณที่มากถึงหนึ่งกิโลกรัมแต่ราคานั้นประหยัดคุ้มค่ารับประทานได้ยาวนาน เครื่องปั้นดินเผาก็เป็นของฝากสุโขทัยที่ขึ้นชื่อ เนื่องจากมีกรรมวิธีเฉพาะที่ทำให้ได้เครื่องปั้นดินเผาสีสวยเนื้อแข็งแรงโดยเครื่องปั้นดินเผายี่ห้อนี้มีความพิเศษตรงที่แกะลวดลายฉลุที่สวยงามซึ่งต้องขอบอกเลยว่าทางร้านนั้นแกะลวดลายเหล่านี้ด้วยมือพร้อมฝาปิดที่ดูสวยงามนอกจากจะประดับตกแต่งแล้วยังสามารถนำมาใส่ยากันยุงเทียนหอมหรือจะใช้ใส่ของทั่วๆไปก็ได้ นอกจากนี้ยังมีขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังพอดี หมูยอชื่อดังประจำศรีสำโรง ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย มีจุดเด่นตรงที่ใช้เนื้อหมูถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ได้รสชาติความเข้มข้นของเนื้อหมู และมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มเด้ง นอกจากนี้ยังใช้เครื่องเทศในปริมาณที่พอเหมาะ ทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยลงตัว หลายคนยังถูกใจราคาที่แสนจะประหยัดของหมูยอยี่ห้อนี้อีกด้วย ที่สำคัญยังปลอดภัยเพราะมีอย.ให้การรับรองมาตรฐานความสะอาดและคุณภาพของหมูยอดังกล่าว ถั่วทอดกลอยแม่บุญมาเป็นอีกหนึ่งตำนานคู่สุโขทัย เนื่องจากใช้สูตรถั่วทอดแบบต้นตำรับ มีส่วนผสมของถั่วลิสงและกลอย มีลักษณะเป็นชิ้นพอดีคำเนื้อสัมผัสบางและกรอบที่พิเศษมากๆ คือการปรับโฉมบรรจุภัณฑ์ให้มีความโมเดิร์นยิ่งขึ้น เป็นถุงที่ช่วยเก็บรักษาคุณภาพของถั่วทอดกลอยได้ดีกว่าเดิม หลายคนชื่นชอบรสชาติ ในขณะที่บางคนยังรู้สึกว่ารสชาติค่อนข้างไปทางหวานและมีปริมาณแป้งที่ค่อนข้างเยอะเกินไป ขนมว่างโบราณที่หาทานได้ยากอย่างขนมเกลียว ซึ่งยี่ห้อนี้ถือเป็นสูตรต้นตำรับเจ้าแรกในสุโขทัย เนื้อสัมผัสของขนมนั้นมีความกรอบถูกอกถูกใจคนที่ซื้อไปรับประทานกันทั่วหน้า มีรสชาติหวานปนเค็มเป็นขนมขบเคี้ยวที่สามารถรับประทานในยามว่างได้อย่างเพลิดเพลินใจ นอกจากนี้ยังไม่มีกลิ่นเหม็นหืนของน้ำมัน แต่ทั้งนี้ถ้าเปิดแล้วต้องรับประทานให้หมด เพราะความกรอบของขนมนั้นจะหายไป เนื่องจากสัมผัสกับอากาศ แหวนหางช้างผลิตมาจากเงินสุโขทัยแท้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีดีไซน์ที่สวยเก๋พร้อมทั้งยังมีลวดลายให้เลือกหลากหลายสี ใส่แล้วนอกจากจะช่วยขับสีผิวของคุณให้ดูเด่นขึ้นแล้ว ยังมีความเชื่อในเรื่องการช่วยเสริมดวงชะตา นำโชคลาภและเรื่องมงคลมาสู่ชีวิตด้วย ขนาดของแหวนเป็น free size แต่ก็อาจจะแตกต่างกันไปตามขนาดของนิ้วมือของแต่ละคนนะคะ จึงทำให้เหมาะสำหรับการสั่งซื้อมาใส่เองมากกว่าส่งมอบเป็นของขวัญ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด